สวัสดีค่ะ วันนี้มีเครื่องอบผ้าเข้ามาใหม่นะคะ ยี่ห้อ Beko นะคะ สภาพใหม่ๆเลยค่ะ ตัวนี้มาดูข้างในนะคะ คือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ อันนี้เครื่องผลิตปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาดูโดยรวมข้างนอกกันนะคะ ไม่มีคราบไม่มีอะไรติดนะ มาทดสอบการใช้งานดูนะคะ นี่ปุ่มต่างๆนะคะ ประเภทของผ้าแต่ละชนิด แล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็กดเดินเครื่องค่ะ เครื่องก็จะทำงานประมาณนี้นะคะ มีท่อมีอะไรให้ครบนะคะ มีข้อต่อมีอะไรให้ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ